ครับสวัสดีครับผมโปนัทครับที่อยู่ข้างหน้าผมอันนี้คือ Kasemoto FOTIA หนึ่งสิบ สเกลนะฮะเป็นเครื่องยนต์ nitro ด้วยแล้วตัวเครื่องที่เขาให้มาเนี่ยเป็นเครื่อง โอ เอส ญี่ปุ่น โอ เอส เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นเป็นเครื่องใช้ในการแข่งขันระดับ World ทั้งหมดเลยตัวนี้ถือว่าเครื่องเครื่องยนต์ดีเลยแล้วเรามาดูกันว่าข้างในเนี้ย มันให้อุปกรณ์ของแต่งวัสดุให้อะไรมาบ้าง ครับที่เปิดแล้วผมจะดูว่ามีวัสดุไหนนี่ปึ๊บ นะเปิดมาปุ๊บจะเจออันดับแรกเลยคือตัวรถนะครับผมเนี่ยที่เห็นอยู่คือตัวรถนะเดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาให้มาเนี่ยมาดูกันเป็นรายชิ้นว่ามีอะไรบ้างฮะเริ่มแรกนี่ผมดึงตัวรถออกมาก่อน นะ นี่คือตัวรถนะครับ นี่คือ อุปกรณ์ที่ให้มาใน ในกล่องนะครับ แล้วก็ตัวอ่ารีโมทนะครับตัวนี้ ตัวนี้คือตัวรีโมท แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือนี่ กล่องขาวๆนี่นะฮะก็คือเป็น หม้อแปลง อ่ะผมแยกเป็นชิ้นๆให้ดูเลย อ่าครับ นี่ผมผมพูดถึงอุปกรณ์ที่ให้มาก่อนอันนี้รีโมททุกคนรู้จักอยู่แล้วรถ RTR ต้องมีรีโมทอยู่แล้ว อันนี้นี่ตัวแรกที่เห็นเลยครับ สังเกตดู มันจะเป็นตัวกันยกนะฮะใช้สำหรับต่อด้านหลังของรถตัวรถเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นกันชนกันชนด้านหลังฮะ ตัวนี้คือไว้สำหรับกรณีที่เล่นแล้วรถมันยกล้อฮะเครื่องมันแรงเอาตัวนี้คอยกดไว้ก็คือถอดตัวนี้ออกมาแล้วใส่ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ อ่านี่ของตัวแรกชิ้นผ่านไปนะฮะตัวที่สอง นะครับ คู่มือ นะฮะถ้าสังเกตในคู่มือเนี่ยด้านหลังเนี่ย มันจะมีหัวเทียนให้อีกหนึ่งหนึ่งชุดเห็นไหมฮะ เป็นหัวเทียนสำรองในตัวรถมีให้หนึ่งหัวแล้วแล้วก็อันนี้คือสำรองอีกหนึ่งหัวนะครับ ตัวสุดท้ายอ๋อยังไม่สุดท้ายครับ ตัวนี้ เป็นสติกเกอร์ไว้สำหรับแปะ body นะครับ เพื่อความสวยงามนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวหม้อแปลงที่ผมพูดไปเมื่อกี้ รถน้ำมันยังไงแล้วแต่ยังไงก็ต้องมีตัวชุดไฟนะฮะว่า control servo แต่ตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือชุดไฟเนี่ยใช้สำหรับสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยแล้วเลี้ยงเลี้ยงไฟที่หัวหัวเทียน glow plug นะฮะมันมี glow plug ในตัวทีนี้เรามาเปิดในในตัวรถนะครับ ตัวรถที่มีเนี่ยเขาจะให้อะไรมาอันดับแรกเลยอ่า body ผมแกะกิ๊บมาก่อน กิ๊บล็อกสี่ตัว เปิดขึ้นมาปั๊บอ่า สังเกตดูครับนี่คือด้านในของของตัวรถเขานะฮะ ผมจะบอกอุปกรณ์ทุกชิ้นเลยที่เขาให้มาเริ่มแรกเลยนะฮะถ้าสังเกต ผมจะไล่จากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ตัวแรกเลยก็คือตัวนี้ Tower Choke นี่เพิ่มความแข็งแรงแข็งแกร่งเวลากระดงกระโดดอะไรพวกนี้ไม่หักนะฮะแล้วก็เรื่องของ ตัว โช้คเห็นไหมครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตรงเกลียวเนี่ย นะฮะ มันจะเป็นอลูมิเนียมด้วยตัวนี้เป็นจัดอยู่ในกลุ่มของประเภท big bore เหมือนกันโช้คตัวใหญ่นะครับซ้ายขวาให้มาเหมือนกัน แล้วก็มองถึงจุดนี้นะฮะ ดูด้านในของ C-Hub Hub Light ที่เขาให้มาตัว C-Hub นะครับตรงนี้ เป็นอลูมิเนียม แล้วก็ตัวด้านในนี้ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน เป็นตัวสีเงินเงินอันนี้แข็งแข็งแรงแข็งแกร่งแน่นอน เนี่ยฟังเสียงดูแล้วครับ ชัดเจนอ่ะผมไล่ต่อไปนะฮะ ที่ด้านข้างท่อไอเสียอ่าชุบอโนไดซ์มาด้วยอ่าเงาแวบ นะฮะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ตัวนี้พิเศษกับรุ่นอื่นอย่างหนึ่งคือหนึ่งโดยปกติคนเล่นรถน้ำมันนี่เขาจะมีตัวกระตุกสตาร์ทตัวนี้ไม่ต้องมันจะมี ถ้ามองอย่างด้านนี้นะฮะเห็นไหมฮะขาวๆเนี่ยขาวๆตัวนี้ เป็นมอเตอร์ฮะสามแปดศูนย์นะไว้ใช้สำหรับสตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับแล้วก็สายฮะสายไฟเข้าหัวเทียนเนี่ย อ่าเป็นสาย glow plug คือที่บอกตอนแรกคือเป็น glow plug ในตัวเลยเอาไฟ จากชุดกล่องตรงนี้ เอามาใช้ตรงนี้ไฟตัวนี้ที่ให้มาเป็นแบตอ่า NiCad นะฮะ อ่า พันห้าร้อย มิลลิแอมก็คือใช้กับหม้อแปลงตัวที่ผมเปิดให้ดูในตอนแรกนะครับอ่ะเรามาไล่ถึงด้านหลังแล้ว ด้านหลังก็คือชิ้นส่วนนี้ เหมือนด้านหน้าเลย tower โช้คหลังให้อลูมานะครับแล้วก็ตัวโช้คอัพเนี่ยเป็น big bore อลูเหมือนกันนะครับ อ๋ออีกนิดนึงที่ผมลืมกล่าวไว้ก็คือว่า ถ้ามองจากด้านด้านนี้นะฮะเห็นไหมฮะจะมีเหล็กสีเงินเงินเล็กๆนะฮะตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่ากันโคลงปกติเนี่ยเขาไม่ให้มา นี่ยัดมาให้เรียบร้อยเต็มหน้าหลังให้กันโคลงมาเรียบร้อยเลย นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูเล่นๆแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เติมน้ำมันผมจะดูว่าตัวนี้คำหมายว่าสตาร์ทมือเนี่ยคืออะไรนะฮะ ผมลอง ปุ๊บรีโมทนะครับ เนี่ยบางคนอาจจะงงเอ๊ะสตาร์ทตรงไหนครับพี่นี่นะสังเกตเลยปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มสตาร์ท นะครับ อ่ะ แจ้งก่อนว่าตัวนี้ <coughs> เป็นรถที่ผมแกะกล่องมาเมื่อกี้นี่เองเพิ่งแกะมาเลยผมยังไม่ทำการชาร์จไฟเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ครับแบตนะสตาร์ทสองพันสามนะคือโวลต์ตัวนี้ มัน เจ็ดจุดสอง เข้ากันตัวข้างใน นะฮะผมจะลองสตาร์ทให้ดู ผมแจ้งให้หนึ่งตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถยนต์เนี่ยมันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ เอ็น ไอ เอ็น เอช สองพันสามร้อย ก็สตาร์ทได้ อ่ะผมลองเช็คการทำงานก่อนนะครับ ซ้ายขวาฮะ แล้วทีนี้มาดูเรื่องของเร่งนะฮะ servo ตัวนี้จะเป็น servo ที่บอกตำแหน่งเร่งนะฮะ เร่ง นะครับ เบรกนะครับ เบรกเนี่ยหมายความว่าเวลาเราเบรกรถนะฮะ สังเกตมือผมเบรกนะฮะ เนี่ยรถหยุดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยหยุดเลยผมดันหน้าจมเลยฮะ ผมเบรก ถ้าปล่อยก็ไหลนะ ไหลปกติลื่นๆเลย อ่ะ นี่ลองสตาร์ทกัน ตอนนี้ก็ยังสตาร์ทไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใส่น้ำมันไว้ ผมแค่ทดสอบให้ดูว่า เวลากดสตาร์ทมือเนี่ยทำงานกันยังไง ต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว ผมกดสตาร์ท นะ เห็นไหมฟังเสียงดูครับ นะ ถ้าติดก็ชึ่งขึ้นมาเลย ถ้าผมเติมน้ำมันเข้าไป ครับ ที่ดูมาทั้งหมดจนถึงตอนนี้นะฮะ กับตัว Kasemoto FOTIA หนึ่งสิบ Scale นะฮะ กับของแต่งที่เขาให้มาและอุปกรณ์ของแต่งที่อยู่ในกล่องนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัว Tower Choke อลูมิเนียมนะฮะ เรื่องของโช้คนะครับ เครื่องยนต์ โอ เอส Engine นะครับ แล้วก็ตัว สตาร์ทมือ อันนี้จุดเด่นๆของ Kasemoto FOTIA เลยนะครับ สำหรับคนที่มองหารถน้ำมันดีๆสักคันเนี่ย ตัวนี้เป็นรถที่พลาดไม่ได้เลยนะ ผมบอกก่อนเลยว่าห้ามพลาด ถ้าพลาดแล้วคุณจะเสียใจนะครับผม พบกับผมโปรนัทกับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ